สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยก็จะพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งวิธีการดีดเล้าจ้า ก่อนอื่นเฮาก็สิต้นดีดออกจากตีนเสาเนาะจ้า แล้วก็ต้องตียึดทุกมุมทุกด้านแบบนี้จ้า ล็อกเสาให้แน่นจ้า นี่จ้า เฮามาเบิ่งกันเลยจ้า ก็คือขุดให้เห็นตีนเสาแบบนี้จ้า หลังจากที่เฮาขุดให้เห็นตีนเสาแล้ว พี่น้องเห็นไม้ที่ตียึดแบบนี้บ่จ้า เฮาก็สิยึดไว้บ่ให้เล้าเฮาเคลื่อนหรือแตกหรือทรุดไปหลายจ้า ก็คือเฮ็ดให้คุณภาพของเล้าเฮาอยู่แบบเก่าจ้า นี่ก็เส้นเชือกเพิ่นเฮ็ดเป็นหมายไว้เนาะจ้าว่าเฮาต้องดึงเล้ามาให้มันอยู่กับเชือกที่เพิ่นเอาไว้ว่าหนึ่งหั้นจ้า ที่เฮาเห็นกันว่าหนึ่งหั้นล่ะ เฮาก็มาตียึดให้แน่นจ้า แบบนี้จ้า ตียึดให้แน่นเลยจ้า นี่ก็เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็คือไม้จ้า เป็นไม้หน้าห้าจ้าพี่น้อง ไม้หน้าห้าความหนาอยู่ที่ 1 นิ้วจ้า เตรียมไว้เพื่อที่สิรองเสาจ้า ต่อไปเฮาก็สิเริ่มดึงแล้วจ้า ดึงจนกว่าว่าเสาเฮาสิลอยจ้า ดึงขึ้นเรื่อยๆจ้า ให้ได้ระดับเนาะจ้า ที่เพิ่นลงไว้ ดึงให้เสาเล้าเฮาเนี่ยจ้า ลอย ให้โตเล้าลอยขึ้นไปนำกันจ้า เตรียมอุปกรณ์เฮาไว้จ้า มีไม้จ้า ก็มีเกิบ เกิบแบบใดวะติจ้า เกิบก็คือเอาไว้สำหรับรองตีนเสาแบบนี้จ้า นี่คือลักษณะจ้า เฮาจะบากปลายไม้ให้เป็นเฉลียงแบบนี้จ้า แล้วก็คือล้อ ล้อก็คือเหล็กแบบนี้จ้า เหล็กท่อนกลมๆแบบนี้ เฮาก็มารองใส่ตีนเสาลักษณะนี้จ้า เวลาดึงเสาเล้า เฮาก็สิแล่นไปนำล้อและแป้นไม้ที่เฮาวางไว้แบบนี้จ้า จ้า ขั้นตอนต่อไปอีกจ้า เฮาก็สิเริ่มมาเก็บรอกกันจ้า เฮาก็สิปลดรอกออกหมดทั้งสี่มุมจ้า เก็บขารอกจ้า เพื่อที่เฮาสิได้ดึงเล้ามา เล้าก็สิบ่ได้ตำขารอกเนาะจ้า นี่คือสิ่งกีดขวาง เฮาก็สิเก็บออกไปจ้า ขั้นตอนต่อมาจ้า เฮาก็เริ่มลงรอกกันจ้า ลงรอกนี่ก็หมายความว่าเฮาต้องปล่อยโซ่ลงมาให้ได้กับระยะที่เฮาสิดึงเล้าไปจ้า ย้ายเล้าออกไปตามที่เจ้าของเพิ่นต้องการตำแหน่งใดเนาะจ้า เฮาก็ดึงออกไปทางนั้นจ้า นี่ก็ลงรอกไปจ้า เฮาก็สิมาเริ่มเกาะ รอกกันจ้า นี่คือสายพานจ้า สายพานเฮาก็เพื่อที่สิมาเกี่ยวกับเสาเล้าตัวนี้ไว้จ้า แล้วยามนั้นเพิ่นก็สิเอารอกจ้า มาข้องใส่แม่สแลงตัวนี้ แม่สแลงตัวนี้ที่อ้ายเลาถืออยู่นี่ก็ต้องตอกลง หรือใส่ค้อนปอนเนาะจ้า ทุบลงจ้า ทุบให้แน่นจ้า เฮาก็ทุบแบบนี้เลยจ้า ตีลงนะจ้า ตีลงให้แน่นจ้า นี่จ้า ลักษณะโซ่ของเฮาก็สิเอามาเกี่ยวกับสายพานแบบนี้จ้า ต่อไปเฮาก็เริ่มดึงกันเลยจ้า เล้าก็สิค่อยๆ เคลื่อนย้ายไปตามล้อตัวนี้ไปจ้า นี่ ดึงไปฮอดตำแหน่งที่เจ้าของร้านเพิ่นบอกไว้เนาะจ้า
ไปก่อนจ้ะ ไปขึ้นก่อนจ้ะ
จ้ะ หลังจากที่เฮาดึงไปให้ได้ตำแหน่งที่เพิ่นหมายไว้ให้เฮาแล้ว เฮาก็สิเริ่มขึ้นรอกกันอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ขึ้นรอกก็คือเอาขาตั้งรอกมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้องดึงเล้าขึ้นอีก เปลี่ยนทิศทางจ้ะ คือนี่คือตูด หมุน ตูดแซกแล้วก็หมุนอีกรอบนะจ้ะ เฮาก็สิถอยหลังไปอีกจ้ะทีนี้ จ้ะ ก็เริ่ม เฮาตั้งรอกแบบนี้แล้วก็สิได้ดึงขึ้นจ้ะพี่น้อง ว่าหนึ่งหั้นเฮาดึงออกไปทางข้าง นี่เฮาก็สิตั้งรอกใหม่ เพื่อที่สิดึงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนล้อ ดึงเล้าขึ้นทางหลังจ้ะ เฮาก็เป็นการเปลี่ยนจ้ะ เฮาก็ถอดล้อถอดเกิบออกมา เปลี่ยนไม้จ้ะ ให้ไปทางด้านหลังจ้ะ
ค้อน
จ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากดีดบ้านเลื่อนบ้านดีดเล้าเลื่อนเล้าแบบนี้เนาะจ้า อยากได้ช่างหรือทีมงานของช่างจำรัดกะโทรมาตามเบอร์โทรที่น้องอุ้ยขึ้นไว้นี่ได้เด้อจ้า แล้วก็สิมี ลดพิเศษก็คือว่าถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปของน้องอุ้ยว่าเบิ่งคลิปน้องอุ้ย นั่นล่ะก็เลยโทรมาติดต่อหาช่างจำรัดมีส่วนลด พิเศษนำจ้า นี่ก็คือ การเฮาที่ว่าเลื่อนบ้านดีดเล้า เลื่อนเล้าก็สิเฮ็ดลักษณะนี้จ้า ราคา อยู่ที่หน้างานแล้วก็ระยะทางเด้อจ้าพี่น้อง จ้ะสนใจก็อย่าลืมโทรมาหาพ่อหลัดเนาะจ้าหรือ ทีมงาน ช่างจำรัดจ้า หลังจากที่เฮาดึงถอยหลังได้ตามแนวเชือกที่เจ้าของบ้านเพิ่น เฮ็ดแนวไว้ให้แล้ว เฮาก็สิตั้งลอกอีกลักษณะนี้จ้าตั้งลอกไว้ เพื่อที่สิได้ ปลดไม้จ้า แกะไม้แกะหยังออก จ้ะก็สิมีเล้า กับ ลอกที่สิยึดกันไว้แบบนี้จ้า ก่อนที่เฮาสิปลดลอกออกได้เนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็ต้องจับระดับ หาตำแหน่งหาความสูงต่ำของเล้าจ้า หลังจากเฮาหาระดับความสูงต่ำของเล้าได้แล้วของพื้นดินได้แล้วเฮาก็เริ่มก้นแบบนี้จ้าเพื่อที่สิเอาเล้าลงมา วางดินแบบนี้จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยก็สิได้ลาไปก่อนขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามถ้าอยากใช้บริการก็อย่าลืมโทรมาเด้อจ้าขอบคุณจ้า